ช่องอลันนิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวสกี้แฟนเพจ สวัสดีครับพบกับผมอลันจาวสกี้และครั้งนี้จะเป็นการทำคลิป Q&A ครั้งที่ 5 นะครับผม แม่ถือว่าโอเคนะครับผมแบบว่ามีคนถามคำถามเยอะดี คือไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะ เรื่องดีครับผม เพราะว่าผมจะได้ทำคลิปคอนเทนต์ Q&A ต่อ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าผมชอบมากเลย แล้วอยากทำมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่มาเยอะอย่างนี้ก็โอเคครับผม เอาล่ะ บ้านไกลเวลาน้อย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราก็เริ่มคำถามที่ยังตกค้างกันเลยดีกว่านะครับ ทำไมนั่นเหรอครับ เป็นเพราะว่าเบื่อ ก็เลยอยากจะทำ YouTube แบบทำคอนเทนต์ให้คนอื่นเขาดูบ้าง เนื่องจากแบบว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าผมเรียนมหาลัยปี2 แล้วค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับการเรียน ก็เลยแบบว่าลองมาทำคลิปลง YouTube บ้าง แต่พอทำแล้วก็รู้สึกสนุกดีครับผม ก็เลยได้มาทำ YouTube ตั้งแต่นั้นมาเลย ชอบหุ่นยนต์กันดั้มตัวไหนมากที่สุดเหรอครับ เอาจริงดิคำถามนี้ <laughs> แน่นอนครับผม มันก็ต้อง2ตัวนี้อยู่แล้วครับผม <laughs> คนยุคเก่าๆก็น่าจะรู้กันดีครับผม กันดั้มปูหยิก แล้วก็กันดั้มบูเดสตินี ซึ่ง2ตัวนี้นี่ผมชอบเพราะอะไร เพราะว่าดีไซน์มันสวยดี คือมันเรียบๆแต่มันก็สวยดี แล้วก็เป็นหุ่นที่แบบว่าเก่งด้วยในสมัยยุคสงคราม1ปี ในเนื้อเรื่องของกันดั้มนะครับผม แล้วอีกอย่างก็คือนักบิน 2ตัวนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะเก่งแบบว่าไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการนะครับผม มันก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบว่าผมถึงชอบ2ตัวนี้ มันสวยดี <laughs> แล้วก็พระเอกก็เก่งด้วย <laughs> ส่งแฟนอาร์ตได้ทางไหนเหรอครับ แน่นอนครับ ส่งได้ทาง Facebook Fanpage ของผมนะครับ ช่องอลาดิจาบาบสกี้มี Facebook Fanpage แล้วนั่นแหละครับผม <laughs> ซึ่งถามว่า คนที่เขียนแฟนอาร์ตให้กับผมนะ ก็มีนะครับผมก่อนหน้านี้เลย ก็คือช่วงที่แบบว่าผมทำคลิปในช่องเก่าๆนะ แต่ว่าถามว่าผมยังเก็บรูปพวกนั้นอยู่ไหม ผมยังเก็บอยู่เลยครับผม ของทุกคนเลย ผมดีใจมากเลยที่แบบว่ามีคนเขียนแฟนอาร์ตให้กับผม ผมน่ะดีใจมากเลยครับผม ใช้แอปอะไรตัดต่อเหรอครับ ผมใช้โปรแกรม Sony Vegas ครับผม คือเป็นโปรแกรมที่แบบว่าใช้ตัดต่อในคอมเอา ซึ่งถามว่าผมรู้เรื่อง ของการใช้ลูกเล่นของมันไหม ก็ รู้ไม่หมดครับผม แต่ถ้าหากแบบว่าผมรู้วิธีใช้ลูกเล่นของมัน อาจจะทำเอฟเฟกต์อะไรต่อมีอะไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผม แต่ช่วงนี้ผมก็กำลังศึกษามันอยู่แหละครับผม อ๋อ คำถามนี้แหละครับ <laughs> คือ ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ผมอยากจะทำให้ห้องนี้นะเป็นห้องเก็บเสียง ซึ่งถามว่ามันดียังไง มันจะดีกับผมก็ต่อเมื่อเวลาที่ผมทำคลิปภาคบรรยาย คือจะไม่มีเสียงอะไรมาแทรกผมเลย แม้กระทั่งฝนตกฟ้าร้องหรือหมาแมว ร้องอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะทำคลิปได้สบายโดยที่แบบว่าไม่มีเสียงอะไรมาแทรก ถือว่าดีมากเลยครับผม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ต่างประเทศเหรอครับ เท่าที่ผมคิดเอาไว้ก็คือ ผมอยากจะไปเที่ยวมาเลครับผม เกาะลังกาวีอย่างนี้ครับผม ตามรอยเจ้าหญิงมัสสุลี แหม คำถามนี้ <laughs> เขินจังเลยนะเนี่ย มันก็น่าสนใจอยู่นะครับผม คือถ้าหากผมมีโมเมนต์แบบนั้นจริงๆ ผมก็อยากจะชวนคุณเธอมานั่งข้างๆผม แล้วก็ มาเล่าประสบการณ์ที่มันน่ากลัวน่ากลัวที่คุณเธอไปประสบพบเจอมา มาเล่าให้พวกเราฟัง แต่ตามจริงแล้วนะผมก็อยากจะให้ คนที่รู้จักกับผมเป็นการส่วนตัวนี่ มานั่งข้างๆ แล้วก็มาเล่าประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัวให้พวกเราฟัง ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมเองก็อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่ มานั่งข้างๆ แล้วก็มาเล่าประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัว ให้พวกเราฟัง เอาเป็นสมัยที่คุณพ่อคุณแม่ยังหนุ่มๆสาวๆอย่างเงี้ย คือ ในสมัยก่อนนะ เชื่อว่ามันต้องมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่อง ผีบ้างอะเนาะ เพราะว่า สมัยนั้นน่ะ มันไม่ได้เจริญอะไรแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ ฟืนไฟก็ไม่ค่อยมีด้วยสิในสมัยนั้นนะ ก็ถือว่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่แบบนี้ ทำ YouTube แล้วได้อะไรบ้างเหรอครับ เรื่องนี้ก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี ผมเอาด้านดีก่อนแล้วกันนะครับผม ด้านดีก็คือ ทำให้ผมหายเบื่อ คือบางครั้งบางทีผมก็เบื่อกับโลกของความเป็นจริง ผมก็เลยมา ทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต แล้วทำให้ ใครสักคนเขามีความสุขกับการที่ ผมได้สร้างสรรค์ผลงาน แล้วเขาคนนั้นก็มีความสุขกับการที่ได้ดู YouTube ในช่องของผม ซึ่งผมก็มีความสุขเหมือนกันที่ได้ทำมัน แล้วทางด้านเขาเอง เขาก็มีความสุขที่ได้ดูคลิปจากช่องผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ ได้แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ในการทำ YouTube แล้วก็ได้แบ่งปันแชร์เทคนิคในการทำ YouTube ด้วย ส่วนด้านไม่ดีก็คือ ผมก็ได้เห็นท่าแท้ของคน แล้วก็ บางทีผมก็ถูกตำหนิ แต่ผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ บางครั้งบางทีผมก็โดนถูกคอมเมนต์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้บั่นทอนจิตใจ
ทำไมทำไมทำไม ผมอุตส่าห์ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขทำไมผมต้องโดนถูกด่าทอแล้วก็ถูกอันซับทำไมก็ไม่รู้
นี่ไม่เห็นจะต้องคิดมากเลยนี่ เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนซับก็เพิ่มเองนั่นแหละ เผลอๆ คนอื่นเขาก็จะมาไล่ดูคลิปเก่าๆของเราเองนั่นแหละ อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็จะใจเย็นขึ้นมาบ้างแล้วครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำผมก็จะทำด้วยใจของตัวเอง แล้วก็ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ สิ่งที่ผมทำลงไปนี่ก็เพื่อความสนุกของทุกคนนะครับผม เฮ้ย ได้ยินแล้วจ้า ได้ยินแล้วจ้าว่าโทรมาทำไม แล้วจะตอบว่าอะไรดี
โอ้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้แล้วค่อยมาเจอ
<laughs> โอเค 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 <laughs> ดีขึ้นแล้วล่ะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำคลิปคอนเทนต์ Q&A ครั้งที่ 5 นะครับผม ก็ถือว่าเป็น คอนเทนต์ที่ดีมากเลยนะครับผม โอเคครับผมผมก็ขอตัด part ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง